ลาลาลาฮ่าฮ่าฮ่าว้าฮ่าว้าวว้าวว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า ไดโนเสาร์คอยาวว้าว ดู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 โว้โหโหโห ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ ไปเจ้าปลาหมึกดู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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหไปไหนไปไหนโอ้ โอ้ ว้าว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  ฮ่าฮ่า ไปเจ้ากวางดึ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 งโอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวก็โดนของกินหรอกฮ่าฮ่านี่เป็นไงยี่ฮิ เข้าไปเจ้า นี่แมมมอสว้ าวโอ้โหดูมันเดินสิ ว้าว แม่ตัวนี้มันน่าจะอยู่ในป่าหรือเปล่าตัวนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวเราไปกันเลย อ้าวก็อดซิลล่าดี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  ว้าฮ่าฮ่าฮ่าลาลาดูดูดู ไปเออเดี๋ยวฮักดึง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  วู้ ว้าดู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  ไปเจ้าข้าวโอ้ ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่าข้าวข้าวข้าว ต่อไปฮูอุลตร้าแมนดึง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  โว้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 วู้ ฮ่าฮ่าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยูฮู